เตรียมตัวให้พร้อมพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเขาฉกรรจ์จะได้พบกับมวยการกุศลที่ยิ่งใหญ่แห่งปีในงานศึกมวยการกุศลคนเขาฉกรรจ์
บิดบิดแล้วมาอยู่แล้วตีไม่ได้
เพื่อระดมทุนสร้างห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาฉกรรจ์และอาคารศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิตของชุมชนเพื่อคนเขาฉกรรจ์ศึกแห่งศักดิ์ศรีมวยคู่เอกสุดมันใครจะอยู่ใครจะร่วงห้ามพลาด ร่วมสร้างบุญกุศลให้โอกาสทางการศึกษามาเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่าลืมวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกับศึกมวยการกุศลคนเขาฉกรรจ์และกิจกรรมหรรษาเบิกบานพบกับวงดนตรีรามสูร
ชิดาไม่เนื้อกรอยไม่มีรถเก๋งที่แอร์เย็นอยากใครเขามีไม่ดีเอ็กชอดังและคันเก่ามาที่ไรหน้าตาในสังคมไฮโซละละเจอเจอพี่ได้
ณสนามมวยชั่วคราวลานปูนอเนกประสงค์ตรงข้ามองค์การบริหารส่วนตำบลเขาฉกรรจ์ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปงานนี้ไม่ไปไม่ได้แล้วครับท่าน
ฟังรางไปพร้อมกันชูมือมาชูมือมามามา มีเธออยู่กับฉันสู้งานดีชู